สวัสดีครับพี่น้องครับพอดี สมาชิก ถูกถล่มด้วยถุงน้ำมันเครื่องวันนี้ก็เลยไปแจ้งความ ให้สารวัตร สน.ดอนเมืองให้สารวัตรนะสน.ดอนเมือง ก็ฝากเรื่องนี้เป็นธุระของสารวัตรนิดนึง นะครับก็เดี๋ยวให้สารวัตรตรวจสอบที่พื้นที่เกิดเหตุนะครับ พอดี บ้านสมาชิกนะครับสมาชิกนักรบด่านเถื่อน ถูกเฟี้ยงด้วยถุงน้ำมันเครื่องกิโล นะครับก็เป็นน้ำมันเครื่องเก่า ก็เป็นร้านครัวบุญรอด เป็นร้านขาย เขาเรียกว่าขาย ต้มเลือดหมู ขายข้าวต้ม เสร็จแล้วก็มีการเฟี้ยงน้ำมันเครื่องกิโลเข้ามา ข้าวของเสียหายขายของไม่ได้ครับวันนี้ แล้วก็ ทางเขาบอกว่ามี ทาง อะไรมีคนมาถาม ก็เส้นใหญ่พร้อมควรเขาบอกว่าถ้าถาม แม่บ้านของ ป๋าว่า
เปิดลง
แล้วเป็นไง อันนี้คือป๋า มนัสรอดกำเนิดครับผม
ครับสวัสดีครับ
ก็เป็นสมาชิกนักรบด่านเถื่อนถูกถล่มด้วยถุงน้ำมันเครื่องกิโล
เออตัวกิโล
ก็ขายของไม่ได้เลย
ได้ขายของไม่ได้เลยครับ
กะจะขายข้าวต้มตอนเช้า
ใช่ครับ
ทุกวันประกอบอาชีพก็คือขายข้าวต้มทุกวัน
ทุกวัน ขายข้าวต้มทุกวันนะ
แล้วก็ต้มเลือดหมู
ใช่ครับ
นะแล้วก็ต้มแซ่บ
เออ ใช่ครับ
แต่วันนี้ชักไม่แซ่บแล้วตั้งแต่เช้า
น้ำไม่แซ่บ
นะ
โดนน้ำมันอะไรเต็มไปหมดเลย เมื่อเช้า
เช็ดไม่หวาดไม่ไหว คือถ้าล้างนี่ก็คือถ้าล้างน้ำมันเนี่ยมันก็ต้อง
อืม
ลงทุนกันนะ
อ๋อใช่ก็ต้อง
กว่าจะนี่ได้
เอาน้ำร้อนกับผงซักฟอกกันเนี่ย
แล้วทีนี้ไอ้ที่คุมไว้นี่คืออะไรป๋า
อ๋อนี่พวกเครื่อง เครื่องเคียงให้ลูกค้านี่นะ
ก็คือเป็นพวกไอ้เครื่องเคียงที่จะกินกับข้าวต้ม
ที่ปรุงต้มแซ่บต้มเลือดหมูอ่ะ
ก็ถ้าไม่เอาไอ้นี่คุมไว้ก็สงสัย
โอ้ หมดเลยดูเรื่อง
หมดเลยอันนี้ก็คือคราบน้ำมันเครื่องกิโลนะครับ
โอ้ตอนแรกผมนึกว่าเป็นกาแฟ จนร้านเนี่ยตามสั่งเขาบอกเรื่องไม่ใช่กาแฟมันเป็นน้ำมัน
ถ้ามัน เดี๋ยวป๋าไปหาสารวัตรดีกว่า
ไปไหนถ้าเราไปไหน เลย
ไปหาสารวัตรดีกว่าไปเผื่อสารวัตรจะถามอะไร
ใช่ขายขนม
ไม่ก็คือป๋าไปอันนี้เดี๋ยวสารวัตรท่านจะสอบอะไรเพิ่มอันนี้เป็นน้ำมันเครื่องนะครับ เป็นน้ำมันเครื่องกิโล ทีนี้ ก็ไม่ทราบว่ามาจากไหน เป็นพนักงานสอบสวนจากสน.ดอนเมืองครับ ท่านกำลังเก็บหลักฐานนะครับ ก็ขายทุกวันนะครับขาย เป็นขาย ต้มเลือดหมู อันนี้เป็นตลาด ที่ กำลัง ให้ทางสำนักงานเขตตรวจสอบนะครับ ว่าเป็นพื้นที่ของเป็นพื้นที่สาธารณะหรือไม่นะครับ ก็ อันนี้คือ ป้ายชื่อคือครูบุญรอด ก๋วยเตี๋ยวต้มยำน้ำใสนะครับ ก็ปัญหา มีการเข้าใจผิดกันว่ามีการร้องเรียนกัน นะครับมีการร้องเรียนกันเสร็จแล้วก็ ลักษณะเหมือนกับผม ซึ่งเดินทาง มาพบกับ ผู้เสียหาย ก็ค่อนข้างบ่อยครั้งอยู่เหมือนกัน นะครับค่อนข้างบ่อยครั้งอยู่เหมือนกันแล้วทีนี้ว่า ทางคนที่มาทำเนี่ย ก็น่าจะเข้าใจว่าบ้านนี้ เป็นผู้ร้องเรียนผู้สื่อข่าว น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็เมื่อคืนเหตุเกิดเมื่อคืนนี้นะครับ ช่วงประมาณตี 3นะครับเพราะคนมาส่งหนังสือพิมพ์นี่มาส่งตอนตี 4พอมาส่งตอนตี 4นี้ก็คือ คนส่งหนังสือพิมพ์บอกเห็นแล้วว่ามันมีคราบน้ำมันเยอะแยะเลย แล้วก็ ปรากฏว่าหนังสือพิมพ์ที่เอามาส่งก็เลอะไปด้วยน้ำมันเครื่อง แต่สิ่งที่ มันน่าแปลกใจก็คือว่า เขาเห็นแม่บ้านของ ป๋า มนัสรอดกำเนิดนะครับว่าท่านแจ้งว่ามี เหมือนกับเจ้าของตลาดมาถาม ไม่รู้จริงหรือไม่ เขาบอกว่ามาถามว่าแล้วเป็นยังไงล่ะนะครับเดี๋ยวสอบถามแม่บ้านของ
อืม แม่บ้าน
ป๋าหน่อย
แม่บ้านไปไหนอ๋อย
ไปไหนเจ๊อ๋อย อันนี้หน่อยดิ <laughs>
ไอ้ยายอ๋อยยายอ๋อยไปที่ไหน
เมื่อเช้าไม่ต้องเอ่ยชื่อเขานะเมื่อเช้านี่ มีคนมา ขี่รถมาแล้วก็ถามว่ายังไงนะไม่ต้องเอ่ยชื่อ
อ๋อถามว่าเป็นไง
ก็คือแต่เรารู้
แค่นั้น เรารู้
คำว่าเป็นไงล่ะอะไรอย่างนี้มีไหม
เป็นไงล่ะถามเป็นไงล่ะ
อ๋อเขาบอกเขาถามว่าเป็นไงล่ะ ก็แสดงว่าเหมือนกับเขารู้ว่ามึงโดนเฟี้ยงแล้วอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ก็
ประมาณนั้น
นั้น
เป็นไงล่ะ
<laughs> แม่มันเฟี้ยงน้ำมันเครื่อง
ใช่
ขอบคุณมากเจ้าอ๋อยขอบคุณมากนะครับ อันนี้ถ้าเป็นสมาชิกนักรบด่านเถื่อน ก็ต้องนำเรียน ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ทราบนะครับว่า คือเฟี้ยงเป็นคราบน้ำมันเครื่องเข้ามาเป็นถุงใส่ถุงแล้วก็มัดจุกมาครับ มันมัดจุกมาเสร็จแล้วก็เฟี้ยงเข้ามารู้สึกว่าจะไหลถุงอยู่เหมือนกันมั้งเพราะว่า
มีถุงสองใบค่ะ
มีถุงน้ำมันเครื่อง2 ใบใช่ไหม อ๋อครับผม เดี๋ยวไปดูว่า สารวัตรจะ ตรวจสอบได้ไหม คือโต๊ะ เปื้อนไปด้วยน้ำมันเครื่องกิโล อันนี้ ถูกถล่ม มีปัญหาเรื่อง จอดรถจอดลาอะไรเงี้ยครับเพราะว่าตรงนี้จริงๆ ถ้าดูที่หลังโฉนดนะครับถ้าดูที่หลังโฉนดนี้จะ เขาจะระบุว่าต้องเป็นสนามเท่านั้นเพราะนั้นเป็นสนามมันก็เป็นได้ทั้ง สนามเด็กเล่น นะครับจะเป็นสนามเด็กเล่นก็ได้ถ้าเป็นสนามฟุตบอลก็ได้ก็คือถ้ามัน คำพิพากษาศาลออกมาแล้วมันระบุหลังโฉนดอย่างนั้นผมดูตามเอกสารหลังโฉนดนะครับ ที่วงเวียนนี้ไม่สามารถที่จะมาทำเป็นตลาดได้เพราะว่ามันผิดวัตถุประสงค์ มันต้องเป็น สนาม จะเป็นสนามฟุตบอลก็ได้นะครับ เป็นสนามฟุตบอลสนามอะไรก็ได้ที่ประชาชนโดยทั่วไปต้องได้ใช้ร่วมกันนะครับ แต่เนื่องจากว่าที่ดอนเมืองนี้ก็ ทางเจ้าของบ้านเองก็บอกว่าเป็นพื้นที่ที่ อิทธิพลพอสมควรนะครับ ก็ต้องขอบคุณพนักงานสอบสวนสน.ดอนเมืองนะครับ ถ้า เฟี้ยงจากมุมนี้นะครับเฟี้ยงจากมุมนี้ กล้องเซเว่นตัวนี้น่าจะเห็นนะครับ กล้องเซเว่นกล้องร้านสะดวกซื้อตัวนี้น่าจะเห็น นะครับเพราะว่า มันจะหันมาทางบ้าน ทางร้าน ครูบุญรอดพอดีนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเห็นหรือไม่หรือกล้องจะเสียหรือเปล่า ป๋าโดยปกติบ้านป๋านี่มีกล้องอยู่ใช่ไหม
มีครับเสีย
แต่มันเสีย
มันเสียห้าตัวเสียหมด
แล้วมันทะลึ่งมาเสียเอาตอนวันที่เขาจะเฟี้ยง
เออ ใช่มันเสียก่อนแล้วเพราะเรามีปัญหาที่เขตปุ๊บแล้วว่าจะไอ้อ๋อยบอกให้ไปทำกล้องเพราะเขาเพ่งเล็งมาที่เธอคนเดียว อ๋อยเขาบอกให้ผมไม่ทำแล้วภายคือมีปัญหาตั้งแต่วันพุธ
แล้วกล้องที่บ้านป๋าเสียนี่มีใครรู้เรื่องบ้างว่ากล้องเสียครับ
รู้ลูกค้ารู้
ลูกค้ารู้
ลูกค้ารู้มาก่อนแล้วนะ
ไอคนที่มานั่งกินไอต้มเลือดหมูเรา
เป็นปี นี่นะพวกลูกค้าเนี่ยรู้ว่ากล้องเสีย
รู้ว่ากล้องเสีย ข่าวข้างในไม่รั่วแน่นอน คือหมายถึงว่า ครอบครัวเราไม่มีใครไปบอกว่ากล้องเสีย
เพราะครอบครัวนี้ไม่ได้ติดต่อกัน ก็อยู่ที่โน่นอยู่ที่ ลอนดอน
อ๋อ ก็คือ กล้องเสียนี่คือลูกค้าที่มานั่งทานอาหารร้านเรา แล้วเขารู้ได้ยังไง
ก็เราเป็นคนบอกเขา
แล้วไปบอกมา
เพราะว่ามันหลายปีแล้วอ่ะ ก็มันเสีย
ก็คือว่า ถ้าเราไม่บอกเนี่ยมันก็ไม่มีใครรู้ว่ากล้องบ้านเราเสีย
เพราะเราผิดพลาด
อันนี้แหละก็คือว่ามันเป็นความลับอย่างหนึ่งที่บางทีกทมน่ะ ที่เขาเรียกว่าติดกล้องใบ้กล้องใบ้อ่ะบางทีมันมีแต่ตัวกล่องมันแต่ตัวกล้องไม่มี คือติดไว้ขู่เขาเฉยๆว่ามันมีกล้องใช่ไหมแต่ถ้าเราไปเปิดเผยให้คนอื่นรู้ว่า มันกล้องเราเสียแล้วเราเป็นสมาชิกนักรบด่านเถื่อนด้วย คนอื่นเขาอาจจะหมั่นไส้เอา นะ
ใช่แน่นอน
อันนี้แหละก็คือ
ตั้งแต่ที่เขารู้ว่ามีนักข่าวมา
เขาก็เลยเพ่งเล็งเอา
ใช่แล้วก็เขาไล่ไม่ให้จอดรถนั่นแหละเป็นต้นเหตุ
ครับ โอเค เดี๋ยวถ้ายังไงพอดี ทาง โรงพัก
ครับ
รถ สารวัตรเขาเสีย
เดี๋ยวต้อง
ยังไงก็ต้องป๋าไปส่งสารวัตรด้วยนะอำนวยความสะดวกให้ตำรวจด้วย เพราะว่า สารวัตรอุตส่าห์มาทำงานให้
ทุกวินาทีเลย เดินตัวเดินทุกวินาที
ใช่ ก็นี่แหละคือ เป็นตำรวจของประชาชนจริงๆเราไม่ได้เรียกร้องอะไรท่านบอกว่าเลขคดีท่านออกให้วันนี้แน่นอน <laughs> ท่านรับเรื่องโอเคขอบคุณสารวัตรมากครับครับผม
เดี๋ยวจะกลับหรือจะรอ
โอเคเดี๋ยวผมรอ
โอเค
ไปส่งสารวัตรก่อนเดี๋ยวค่อยมาคุยกัน นะครับ ก็ เป็นสารวัตร นะครับก็มา ไอ้นี่ที่เกิดเหตุ เอาว่ากันไปครับก็ว่าไปตามเกมใช่ไหมสมุด
ครับถูกต้องแล้วครับผม บ้านเมืองต้องมีคนดู
ใช่
จะปล่อยอย่างนี้ไม่ได้หรอก
เขาบอกว่าอะไรอ่ะอยู่ดอนเมืองเหมือนกับอยู่ ในสนามรบ
ใช่เมื่อกี้เขาก็พูดอยู่
เขาบอกอยู่นะครับ
คนอยากจะขายบ้าน
คืออิทธิพลเยอะจัดเขาบอกงี้นะ เราก็ไม่รู้ว่าใหญ่แค่ไหนอะเนาะ ก็มันต้องไม่มีอ่ะใช่ไหม
คนไทยด้วยกัน
ทุกวันนี้มันบ้านเมืองมันเจริญแล้ว ก็ให้ป๋ามนัสรอดกำเนิดไปส่งพนักงานสอบสวนก่อนเนื่องจากว่ารถ ของ ตำรวจเสีย <laughs> ต้องไปรับมาครับ
ป๋าบริการเอง
ต้องบริการตัวเองอยากได้เร็วก็ต้องไปรับตำรวจมาเองใช่ไหม
ใช่ครับ
เนี่ยไปนั่งในเรา
พวกเรา
ก็ คือเห็นบอกว่าตลาดนี้ค่อนข้างที่จะ
อิทธิพล
ก็ไม่รู้ว่าอิทธิพลแค่ไหนนะ
เขาว่าอย่างนั้น
เขาว่าอย่างนั้น
เขาว่าอย่างนั้น เขาว่ามาเราก็ว่าไป
ถ้าไอ้อย่างนี้แล้วมาเฟี้ยง น้ำมันที่รู้เข้าร้านเขาอย่างนี้นะครับมันก็ไม่น่ารักเลยเนาะ ลองเฟี้ยงเข้าบ้านพวกคุณบ้างดิเนี่ยล้างยากจิ๊บเลยเนี่ย
จางใส่มา
อันนี้เฟี้ยงแรงไม่แรงไงพี่น้องดูดิ อันนี้เป็นพลาสติกป้องกันโควิด มันเฟี้ยงถ้าขาดโบเลย ดีมันไม่จุดไฟเข้าไปด้วยเนาะ เชิญชวนนะครับพี่น้องที่อยู่ด้านย่านดอนเมืองนะครับ ร้านโจ๊ก ต้มหัวปลาต้มปลาต้มแซ่บ ร้านนี้รับรองว่าอร่อยเพราะผมเคยมาชิมแล้ว ราคาเป็นกันเองครับ อยู่ที่ สงประภาซอย เท่าไหร่เจ๊
สรณคม27วงเวียน
ไม่ใช่ซอยเข้าตรงถนนสงประภานะเขาจะซอยอะไร จำไม่ได้
มันไม่มีเบอร์มันไม่มีเบอร์
มีดิตรงไอ้ร้านแว่นท็อปเจริญน่ะแต่
เสามีแต่เสาเบอร์ไม่มี
ไม่อันนั้นเขาเรียกว่าป้ายหาย
เราเลยมาอยู่ที่หลังเราไม่รู้เบอร์อะไร
มันมีเบอร์แต่ป้ายมันหายไป คนเอาป้ายมาขายกินแล้ว ก็ต้องฝากผอ.สำนักงานเขตด้วยนะครับ คือ บ้านเมืองมันต้อง ปกครองกันด้วยกฎหมายครับถ้าใครละเมิดกฎหมายก็ต้องว่ากันไปอะครับ แต่ไปแสดงความยิ่งใหญ่แล้วเอาน้ำมันไม่พอใจใครแล้วเอาน้ำมันมาเฟี้ยงบ้านเขาอย่างนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องอะเนาะ มันหมดยุคหมดสมัยเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อนแล้วพี่น้องเอ๋ย นักเลงตอนนี้ไม่มีแล้วเนาะ โอเค ดอนเมือง ย่านดอนเมืองโอเคเราก็จะได้เดินทาง พาพี่สมุทรไปที่อื่นต่อนะครับ โอ้โหเลอะเทอะมาเลย ก็
แยก
เราลาพี่น้องกันเท่านี้ ก็วันนี้เรา ผู้สื่อข่าวตำรวจและท่องเที่ยว เมื่อมีประชาชนร้องเรียนไปว่า
ก็ต้องมาช่วย
ไม่ใช่มาช่วยเราก็ในเมื่อว่าเขาไม่รับความเป็นธรรมเกรงว่า ในย่านดอนเมืองเนี่ยเจ้าของบ้านบอกว่ามันเป็นศูนย์รวมอิทธิพลเหมือนกัน
เขาว่ามา
เขาว่ามานะครับชาวบ้านเองก็ตกใจกลัว และยิ่งรู้ว่าป๋ามานัส เป็นสมาชิกเพจนักรบด่านเถื่อนด้วย
อืม
ไอคนที่ไม่ชอบอยู่ในย่านนี้ก็อาจจะนะ
อืม
ก็ไม่รู้เดี๋ยวสารวัตรเขาหาตัวได้แล้วกัน
แรงออก
นะครับ ก็ คือจะบอกว่าเวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรไม่ได้ ใช่ไหม เลี่ยงหัวใครมันก็ต้องจองคนนั้น โอเคนะครับพี่น้องรักทุกท่านคิดถึงทุกคนเหมือนเดิมขอบคุณและสวัสดีครับ